เพื่อนๆรู้จักระบบ Healing System ไหมครับ แน่นอนนะฮะว่ามันคือระบบการเติมเลือดที่ในตัวเกมทุกเกมเนี่ยจะต้องมี ไม่ว่าจะเป็นการเติมเลือดโดยการใช้กล่องพยาบาล หรือว่าจะเป็นการยืนนิ่งๆ แล้วเลือดเนี่ยมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาเอง ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าทุกเกมเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกันในการเติมเลือดของแต่ละครั้ง แต่ว่าเกมบางเกมนะฮะมันก็จะมีระบบการเติมเลือดที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ หรือออกแนวแปลกประหลาดไปเลย จริงๆ แล้วระบบ Healing System เราเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ และนี่ก็คือตอนที่ 2 ต่อจากคลิปแรก และวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีเกมไหนที่มีระบบ Healing System ที่แปลกประหลาดกันบ้าง ถ้าใครที่พร้อมแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันเลย โอคามิ เกมระดับตำนานของเครื่อง PS2 ที่ได้นำกลับมา remaster ให้กับคอนโซลยุคใหม่ๆ แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆนะฮะ โอคามิเกมแนว Action Adventure ผลงานจากทาง Capcom ที่ตัวเกมนั้นได้นำเสนอรูปแบบการเล่นที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร โดยการใช้พู่กันในการต่อสู้ แล้วก็แก้ไขปริศนาต่างๆ ผ่านลายเส้นกราฟิกที่ไม่เหมือนใคร กับเรื่องราวที่น่าติดตามนะครับ และศัตรูที่ท้าทาย ถ้าใครที่เคยเล่นมาแล้วนะครับ จะรู้กันดีเลยว่าระบบ Healing System ของเกมนี้มันเป็นยังไง ถ้าหากเราเกิดได้รับ damage หนักๆมากใกล้จะสีมองเท่งแล้ว สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือ การทำสมาธิ แน่นอนนะครับว่ามันคือวิธีการเติมเลือดนั่นเอง ถึงมันจะมีไอเทมชิ้นอื่นที่ใช้ในการเติมเลือดอยู่ แต่ที่ผมจะบอกก็คือการทำสมาธิมันก็ช่วยได้เหมือนกัน ถ้าพูดถึงทำสมาธิมันคือการที่เราเนี่ยนั่งสงบสติอารมณ์ มันจะทำให้เรารู้สึกดีผ่อนคลายทางจิตใจ เพราะอย่างนั้นเกมนี้ก็เลยอิงส่วนนี้มาใช้ โดยการที่เราจะทำสมาธิได้นะครับ จะต้องใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า Wood Mat ใส่ไปที่ช่องของ Holy Artifact ซึ่งเราสามารถหาไอเทมชิ้นนี้ได้จาก dungeon หรือว่าถ้ำที่มีชื่อว่า Devil Gate ก็ได้นะครับ มันคือการเอาแนวคิดเรื่องการทำสมาธิมาใช้กับเกมได้ค่อนข้างประหลาดเหมือนกัน The Getaway เกมแนว Action Open World ที่สามารถผจญภัยในกรุงลอนดอนได้อย่างอิสระ ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยในยุคนั้นนะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นมีความสมจริงสูง โดยมีการเซตเนื้อเรื่องที่มีกลิ่นอายความเป็นแก๊งสเตอร์ประจำกรุงลอนดอน แถมระบบเกมนี้ก็ไม่มีหน้าต่าง HUD อีกด้วย เพื่อสร้างความสมจริงให้มากขึ้นเวลาที่เราเล่นนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เลยสำหรับระบบ Healing System ในเกมนี้ มันจะค่อนข้างแปลกและก็มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะนั่นก็คือการยืนพิงกำแพงเพื่อเติมเลือดนั่นเอง ว่ายังไงนะ เอาจริงดิ คือเอ็งโดนยิงมาเจ็บปางตาย แต่แค่มายืนพิงกำแพงเนี่ยก็หายแล้วนะครับ แถมเวลาเรายืนเนี่ยก็ใช้เวลาสักพักจนกว่าตัวละครเราจะหายเหนื่อยอีก จริงๆ แล้วถ้ามันเอาผ้าพันแผลมาใช้ก็อาจจะพอสมเหตุสมผลอยู่บ้างเนาะ แต่นี่เล่นไปยืนพิงแค่กำแพงแล้วก็หายเนี่ยมันก็ฟังดูแปลกๆพิลึกยังไงก็ไม่รู้นะครับ และลองคิดดูว่าถ้าเราเกิดยืนรอไปเรื่อยๆ แล้วเกิดโดนสวนยิงกลับขึ้นมาเนี่ย ผมว่าแม่งตายคาที่แน่นอนนะครับ Brave Fencer Musashi เกมระดับตำนานของเครื่อง PS1 ที่เด็กยุค 90 เนี่ยจะต้องเคยเล่นมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันคืออีกหนึ่งเกมที่เหล่าแฟนๆ อยากให้ Squaresoft หรือที่เรารู้จักกันก็คือค่ายเหลี่ยมนะฮะ Square Enix นำเกมนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะสิ่งที่ตัวเกมได้นำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม และก็ระบบเกมที่สนุกมากๆ ก็เลยทำให้เด็กยุคนั้นเนี่ยต่างก็ชื่นชอบ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเกมแนว Open World rpg แล้วเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบการเติมเลือด เพราะมันคือระบบพื้นฐานของเกมแนวนี้ และระบบเติมเลือดนะครับมันก็จะคล้ายๆกันในหลาย ๆ เกมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารต่างๆ เนื้อสัตว์ สมุนไพร ผลไม้ หรือว่าน้ำยา แต่ว่าสำหรับเกมอย่าง Brave Fencer Musashi เนี่ย มันได้ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่ง เรียกว่า next the fucking level กันเลยทีเดียว โดยวิธีการฮิวเลือดของเกมนี้เนี่ย เราจะต้องใช้โยเกิร์ตที่ได้รับมาจากการทำ quest หรือว่าซื้อเอาก็ได้นะครับ แน่นอนนะฮะว่าถ้าเราเกิดมีมันอยู่ในกระเป๋า แต่ดันลืมใช้เนี่ย มันก็จะบูด และเมื่อเรากินมันสดๆเข้าไปในตอนนั้น มันจะเกิดผลเสียต่อร่างกายอย่างมาก แต่ว่าถ้าหากเราทิ้งมันไว้แบบนั้นนานพอ มันเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากโยเกิร์ตเสีย มาเป็นโยเกิร์ตดีแทน และก็มีประสิทธิภาพที่สูงด้วยนะ มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันคือการเติมเลือดที่ค่อนข้างแปลกเอาเรื่องเหมือนกัน เพราะโยเกิร์ตเสียนี่แหละ Fallout Series สุดยอดซีรีส์ระดับตำนานอีกหนึ่งเกมที่ใครหลายคนจะต้องเล่นมาแล้วแน่ๆ เพราะมันได้สร้างความตื่นเต้นน่าประทับใจให้กับเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจชวนให้เราเล่นแล้วก็ไม่อยากลุกไปไหน การพูดถึงโลกหลังล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์ทำให้เกิดสารกัมมันตภาพรังสีรุนแรง และก็สัตว์ทั่วโลกเนี่ยกลายพันธุ์จนกลายเป็นปีศาจ ระบบเกมที่ออกแบบมาได้สนุก มีมินิเกมให้เราเล่น และก็ความลับต่างๆ ที่ซ่อนไว้ ซึ่งในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีความพิเศษที่ต่างกันออกไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีมาเหมือนเดิมเลยก็คือ ระบบการเติมเลือดที่ตัวเกมนั้นได้บ่งบอกเลยว่า การที่เราทำตัวเหมือนหมาเนี่ยบางครั้งมันก็ช่วยให้เรารอดตายได้นะ นั่นก็คือการดื่มน้ำในโถขี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้นะครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยก็คงไม่มีใครบ้าไปดื่มน้ำจากโถขี้หรอก แต่ว่าในตัวเกมเนี่ยมันคือการเติมเลือดไง ไม่ว่าโถขี้นั้นจะมีอายุมากถึง 20 ปีก็ตาม เราก็ต้องดื่ม เพราะว่ามันคือทางรอดของเรา เล่นไปเล่นมาก็แทบอ้วกเหมือนกันนะเนี่ย Resident Evil Series ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะฮะสำหรับซีรีส์เกมนี้ เพราะว่ามันเป็นเกมที่มีระบบการฮิวเลือดที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะ Resident Evil คือเกมที่อยู่กับเรามานานมากๆนะครับตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว จนมาถึงปัจจุบันมันก็ได้สร้างภาคต่อออกมาในหลายภาค ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในตัวเกมเนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ตามยุคสมัย เนื้อเรื่องของเกมก็ถูกโยงใยเข้าหากันได้อย่างลงตัว รวมถึงระบบ gameplay ที่ทำออกมาได้สนุก ตื่นเต้น และก็ระทึกตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ยังเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะกี่ภาคต่อกี่ภาค นั่นก็คือระบบ Healing System ของเกมนี้ มันถูกออกแบบมาได้แปลกประหลาด และเป็นที่น่าจดจำของทุกคนเลย นั่นก็คือเวลาที่เราโดนไล่ตบมาหนักๆสิ่งที่ช่วยเราได้ก็คือ ใบไม้ ซึ่งมันมีตั้ง3สีเนี่ยสีเขียวเพิ่มเลือด สีแดงเพิ่มพลัง สีฟ้ายาแก้พิษ และก็ของพวกนี้นะฮะที่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของเราเวลาที่เราใกล้จะสีมองเท่ง ถึงในเกมมันจะมีพวกสเปรย์เอาไว้เพิ่มเลือด แต่การที่เรากินใบไม้พวกนี้ ก็ถือว่าเป็นการฮิวที่ค่อนข้างแปลกเอาเรื่องเหมือนกันนะ ใครจะบ้าไปกินใบไม้วะเนี่ย อย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดนะฮะมันเป็นการรักษาตัวเองด้วยวิธีการฮิวแปลกๆ ถ้าหากเราอิงตามหลักความจริงแล้ว การทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างอันตราย และก็อย่าหาทำนะ แต่นี่คือวิดีโอเกมไง การใส่ความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการต่างๆเข้ามาไอเดียต่างๆ มันทำให้เกมนั้นสนุก และเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับตัวเกม มันคือสีสันอย่างหนึ่งนะฮะ จนทำให้เกมเหล่านั้นถูกพูดถึงกันจนถึงทุกวันนี้เลย และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยก็แล้วกัน ถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเรา G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ